กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้อง
อ้าว
เตอร์เลิศไป
อ้าวฟังครับ มีอยู่ห้ากระถางนะครับ ช่วยกันปลูกแค่ห้าต้นพอ ดินสองกระถางต่อหนึ่งถุงนะครับแล้วก็วางไว้แล้ว มีหน้าที่เอาต้นไม้ใส่ลงไปในกระถางแล้วใส่ดินแค่นั้นเองเอาแบ่งกลุ่มตามกระถางเลยครับแล้วก็วางไว้แล้ว ปลูกห้าต้น
ทำอะไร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 อ่ะ
อ่าเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ไปนะ
เมื่อกี้เปียกอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยสมองน้อยจริงเลยเธอ ลาดบนหัวเธอก็ได้
แกะถุงออกด้วยนะครับ เอาช่วยกัน โอ้ยังกินกันอยู่เลย
ปลูกต้นไม้ลูก
ปกติไม่ขยับเลย
ปสี่โดยเฉพาะสี่ทับสาม ได้แล้วสี่ทับสองปลูกต้นไม้ค่ะ ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะปลูกต้นไม้ค่ะ ให้คะแนนนะคะ
อ้าวยังเหลืออีกหนึ่งกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มอยู่ไหน อีกหนึ่งกลุ่มอยู่ไหน
เป็นเป็น เป็น มาดิ
โอ้ยอีกสองกลุ่มลูก ไปไปต้นหนึ่ง
เป็นไปนู่นเลยปลูกต้นไม้ลูกไป ไปไปอ่าให้ให้เป็นทำด้วยค่ะ เรียน
แม่ไปกับน้อง
พี่เต้ พี่เต้ให้เป็นทำด้วย
ไปต้นหนึ่งครับ
เชิญ
อ้าว
อ้าวเร็วเร็วเร็วเข้ากล้องหน่อย
แล้ว
อย่าบังครับ
สองต้นต่อหนึ่งถัง
หนู อย่าบังอย่าบังหนูนี่เห็นไหมพี่ถ่ายให้เลยนะออกกล้องเดี๋ยวลง YouTube ครับ
ยัดยัดดินลงไป
ยัดดินยัด ยัดดินอะไรยัดเถอะ
เขี่ยดินลงไป อ้าวใครเสร็จแล้วไปโกยหิน
มึงก็ยัดไปยัดยัด ยัดยัดดีดี
จับต้นตรงตรงเลย
นี่ดินเหนียวอ่ะ เข้ายา
โกยดิน
ไม่บอกว่า
ครับ
มอเตอร์ไซค์
เล่นมากเกินไปแล้วเรา
โกยดินอยู่ไหน
กันไกลไปไหน
ตรงกระถางยาว อ้าวพอพอตรงนี้พอเอาดินให้น้อง แล้วนำหินมา ถัง หินหินหินไหม
ไม่เห็น
เอาไปเอาไปใส่ให้น้อง เอาหินมา นั่นน่ะเอาโรย ไปช่วยหยิบหินมาวาง เออนั่นน่ะหยิบ
เดี๋ยวรอไปเดียวให้ลูกศิษย์เอาไป ไปกวาดที่กล้วยเขาก็ไม่มี เดี๋ยวรอไปเดียว
ยังยังจะมาแต่งอยู่
ใส่ถังครับเอาน้ำใส่ถังครับ เอาใส่ถังครับดาวด่ะ
น้ำใส่ถัง
น้ำใส่ถังครับ
มือใครไม่เลอะผมไม่เซ็นสมุดให้
อ้าวมันเตอร์มือละมือละ
ผมรู้สึกจะหันกล้องตลอด
ไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไปทางไหนก็หันกล้อง มือเลยยัง ให้ ล้างน้ำมันต้องมือเปียกครับ